ฮะกระทรวงอะไรนี่ ทหารนี่
เกี่ยวกับทาง
เกี่ยวกับทหารนี่เรียกว่าอะไรกระทรวง
ธรรมดา
กระทรวงมหาดไทย
ฮะ ทหารทหาร กระทรวง
เกี่ยวกับทหารนี้
กระทรวงอะไร
ขึ้นกับอะไร
ทหารทหารมันลืมแล้ว ฮะอะไร
อ่ะกลาโหม
กระทรวงกลาโหม
กลาโหม กระทรวงกลาโหมนี่ ก็ในประเทศเกาหลีนั้นคือเป็นศาสนกิจก็มี กลาโหม ในประเทศเกาหลีนี่ ไม่ใช่เป็นนับถือศาสนาคริสต์ทั้งหมดเลย แต่ระบบของรัฐบาลเอามาจากที่สหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาเป็นคริสเตียน พวกเราเอามาจากใช้เหมือนกันเลย ทำให้นายทหาร มี นะ เรื่องศาสนากิจ แต่ต้องมี นายทหารสำหรับรับผิดชอบเรื่องนี้ แต่เขาจำเป็นแล้ว ช่วงผมก็ยังไม่มั่นคงอยู่ ยังไม่จบโรงเรียนพระธรรมต้องไปเกณฑ์ทหารในประเทศเกาหลีนั้นมันทุกคนเกณฑ์ทหารในประเทศไทยนั่นแหละถ้ามีอำนาจมีเงินมีอะไรอะไรอะไรเลยก็ไม่ไปทหารผู้ที่ไม่มีอะไรเส้นอะไรนั้นต้องมันจับแล้วแดงแล้วก็ไปเลย ฮะแต่ในประเทศเกาหลีนั้นทุกคนต้องไปทหารเกณฑ์ทหาร นอกจาก นอกจากคนผิดปกติ เพราะฉะนั้นคนเกาหลีนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเป็นเกณฑ์ทหารมาแล้วภูมิใจเลยผมเป็นคนปกติ คนเป็นคนปกติเวลาเดียวกันที่รู้สึกเมื่อเราเข้าไปทำงานที่ทหารแล้วรู้สึกสร้างชีวิตของเราอย่างมั่นคง อยู่ในบ้านนั้นแหละรู้สึกเขาไม่ใช่แต่ว่าเขาไปทหารสามปีแล้วมันคนละคนเลย คนละคน เพราะฉะนั้นชอบถ้าไม่ตายนั้นชอบ เออนี่เป็นอย่างนี้อืม ผมก็ต้องไปเกณฑ์ทหาร แต่รู้สึกกำลังเรียน พระโรงเรียนพระคริสตธรรมแล้วที่ กระทรวงกลาโหมเขามาคัดเลือก นักศึกษาโรงเรียนพระธรรมบางคน เป็น นายทหาร อนาคต นี่เป็น พอดีผมก็อธิษฐานต่อพระเจ้าโอ้พระบิดา ถ้าครั้งนี้ติดแล้วผมไม่ต้องคิดอย่างอื่นต่อไป ถ้าติดเพราะว่าปัญหาคือเป็นทหารนี่แหละแก้ได้ แต่พอดีเรา สอบแล้วก็ติดอยู่ ตั้งแต่วันนั้นผมนั้นแหละเหมือนสงบสุขเอาจริงเอาจัง นะมันเรียนหนังสือก็ดีฝึกก็ดีเตรียมตัวเพื่อเป็น ศาสนาจารย์ ตั้งแต่วันนั้น ทำให้มาจนถึงปัจจุบันนี้ เพราะพระเจ้าช่วย ให้ มัดชนะชนไว้เพื่อเป็นผู้รับใช้พระเจ้า เป็นยังไง ทำให้ผมการรับใช้พระเจ้าอย่างมั่นใจ บางคนผู้รับใช้พระเจ้าอยู่กับผมนั้นเขาไม่เข้าใจผม เพราะเขาไม่มีประสบการณ์เป็นอย่างนั้น แต่ผมนั้นมีประสบการณ์พิเศษ ทำให้ผมแนะนำให้ผู้รับใช้พระเจ้าเอาจริงเอาจังเพราะ มันสู้ ทำงาน ฮะ สู้ สุดกำลัง นี่เป็นอย่างนั้น แต่คนไทยหลายคนไม่เข้าใจ ตั้งแต่บัดนั้นแหละผมก็ยัง เป็นนักศึกษาโรงเรียนพระธรรมจริงๆแล้ว <laughs> นักศึกษาโรงเรียนพระธรรมจริงๆไม่ต้องคิดอย่างนั้นเลยมันลูกเดียวที่ประตูที่นั่นเท่านั้น ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้ามันช่วยผม ถ้าไม่ใช่พระเจ้าทำอย่างนี้ไม่บังคับอย่างนั้นผมก็อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ อยู่ในติดคุกหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่พระเจ้าทำให้ผมก็ รับใช้พระเจ้าในประเทศเกาหลี และมาอยู่ที่นี่และเป็นมิชชันนารีสี่สิบห้าปีทนได้สี่สิบห้าปี ปีนี้ เพราะฉะนั้นหลายคนนั้นสี่สิบห้าปีครับโอ้ย มันผมยังไม่กอด สี่สิบห้าปียังไม่กอด ทำให้ผมก็ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศเกาหลีนั้นสามสิบสามปีอยู่ที่นั่นสี่สิบห้าปีและอีกสองปีอีกสองปีเป็นทางการและจะกลับบ้านคือเป็นความคิดของผมถ้าพระเจ้าอนุญาตก็กลับบ้านได้ ถ้าพระเจ้าไม่อนุญาตพยายามกลับบ้านแล้วก็ไปไม่ได้ อาจารย์เปาโลจะไปยุโรปใช่ไหมครับประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้ายุโรปเลยนี่ แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่อนุญาต ใช่ไหมครับ
아니 아시아 에
บานียนะ
아시아로 가려는데 유 럽.
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก็กลับกันแล้วพูดไม่ถูกพูดไม่ถูกเมื่ออาจารย์เปาโลจะไปประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าเทพทวีปเอเชีย แต่พระเจ้าไม่ต้องไป ไปที่ยุโรป สมมติว่าช่วงนั้นแหละที่อาจารย์เปาโลไปเอเชียสงสัยพระกิตติคุณของพระเจ้าไม่รุ่งเรืองก็ได้ ถ้าหากว่ามาประเทศไทย เป็นยังไง <laughs> ถ้ามาประเทศไทยขยายไหม ไม่ขยายแล้วจบ เกาหลีแล้วเขายังชั่ว แต่ไปยุโรปคนฝรั่ง เขาขยายเลย รุ่งเรืองเลย และพวกของเขามาประกาศกับพวกเรา นี่นี่เป็นแผนการของพระเจ้า แต่จริงในช่วงนั้นอาจารย์บาโลไม่พอใจก็ได้ จะไปทางโน้น แต่บังคับไม่ให้ไปไปทางโน้น ผมจะไปทางโน้น แต่พระเจ้าบังคับไม่ให้ไปไปทางโน้นไม่พอใจ เข้ากันกับมันมันการดำเนินชีวิตอยู่ในโรงเรียนพระธรรมก็ไม่ได้นี่เป็นอย่างนั้นแต่รู้สึกพระเจ้าเลือกผมเป็นนายทหาร นายทหารจบโรงเรียนพระธรรมเป็นศาสนาจารย์แล้วที่มันมันกระทรวงกลาโหมเรียกตัวและเข้าไปเป็น officer ติดอยู่ที่นี่ฮะเป็นอะไร นาย เอ๊ะอะไร ตำแหน่งอะไรตำแหน่ง เอ๊ะลืมเลยลืมอีก เอ๊ะ นายร้อย อ่า นายร้อยนี่ นายโท ตั้งแต่เริ่มต้นนายโท เพราะว่าจบโรงเรียนพระคริสตธรรมแล้วให้เขาฝึกทั้งหมดเสร็จแล้ว ใน นายนายโท คืออะไร สองอัน ดาวสองเลย และผมก็ทำงานสามปีและดาวสาม ดาวสามเรียกว่าอะไรภาษาไทย
ตรี
สามดาว
ฮะ
สามดาว
ไมตรี
ไม่ใช่
ไมตรี ไม่ใช่นายเอก
นาโทนาโท
ไม่ร้อยเอก
ร้อยเอก
ร้อยเอก
ร้อยเอก ร้อยเอกผมก็ร้อยเอกมา ทหารร้อยเอกเกาหลีมา ช่วงนั้นแหละนะที่เป็นนายรัวปัจจุบันนี้เนี่ย ร้อยโท ผมมาที่นี่ร้อยโทอยู่ <laughs> ช่วงนั้น <laughs> ผมนั้นแหละร้อยเอกทำงานจบแล้วก็มารับใช้พระเจ้าเป็นอย่างนั้น เมื่อพระเจ้าให้เรามีโอกาสร้อยเอก เป็น นายทหาร มันสร้างชีวิตของผมเพื่อเป็นผู้นำมาใช้ในประเทศไทย เราขอพระคุณพระเจ้า ขอพระคุณพระเจ้า นี่นี่เป็นอย่างนั้นเลย <coughs> และเมื่อผมเป็นอยู่ในโรงเรียนพระคริสตธรรมผมก็ถูกอิทธิพลจากที่เป็นอาจารย์คนหนึ่ง เป็นอาจารย์ดุริยางค์ศาสตร์ อาจารย์ดุริยางค์ศาสตร์ อ่า ผมก็ ไม่ใช่เป็นหลักร้อง แต่ว่าไปที่โน่นแล้วอิทธิพลจากที่อาจารย์ผู้นั้น เพราะฉะนั้นผมก็ เรียนแบบของเขาเหมือนค่ายใครเก่งกัน ร้องเพลงก็ดีตีจังหวะก็ดี เหมือนเขาเลย นี่เป็นอย่างนั้นและเมื่อรับใช้พระเจ้าในประเทศไทยสี่สิบห้าปีเหมือนเพลง เทละคือเป็นมันอะไร ฮะ 뭐라고 그래요? 태국말로 ตาราง ภาษาไทยตาราง ตารางเกี่ยวกับตัวนี้ เพลงนี้เนี่ย ชายอย่างนี้ให้รู้สึกคนนั้นแหละสู้ไม่ได้ นะครับเป็นอย่างนี้ขอบพระคุณพระเจ้าที่อาจารย์ ดูเลี้ยงสัตว์ของโรงเรียนพระคริสต อ่ะผมต้องร้องเพลงนี้ ร้องเพลง สองร้อยสิบสาม เพลงสองร้อยสิบสาม ข้อเดียวเท่านั้นไม่จำเป็นหลายข้อ สองร้อยสิบสาม เห็นไหมผมก็ว่าอย่างนั้นนี่ อาจารย์ภาซื้ออย่างนี้เนี่ยถามไว้พอทันที สองร้อยสิบสาม สองร้อยสิบสาม ผมจะร้องเพลงข้อเดียว <coughs> ข้อเดียว ขอพระเยโฮวาทรงนำข้าทางโลกนี้เหมือนป่ากันดาร ข้าเหนื่อยแต่พระองค์ทรงฤทธา ขอทรงครองป้องกันโปรดปราน พระ บิดาเจ้าพระ บิดา เจ้าโปรดเลี้ยงข้าด้วยที่บานโปรดเลี้ยงข้าด้วยที่บานอาเมน อาจารย์ผู้นี้ไม่ชอบเพลงสั้น เกลียดชัง ผมก็เป็นลูกศิษย์ของเขาผมไม่ชอบเพลงสั้น เพลงสั้นไม่ชอบคืออะไรไม่ต้องใช้นมัสการพระเจ้า เป็นอย่างนั้น แต่ว่าบางครั้งผมก็ ชอบเพลงสั้นอยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อนมัสการนั้นไม่ได้ใช้ ความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่ค่อยยังหยุด แต่ว่านมัสการนั้นไม่ใช่ <laughs> ผมชอบ ไม่มีอะไรที่ยากสำหรับพระเจ้า ไม่มีอะไรที่ยากสำหรับพระเจ้าเป็นอย่างนี้ เมื่อสมัยแรกๆมาประเทศไทย ผมไปฝึกงานกับคริสตจักรไทย ผมไม่รู้จักภาษาไทยอยู่ แต่ผมนั้นชอบเพลงอยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าไปนมัสการเมื่อเขาร้องเพลงผมก็มันปวดหัวอยู่แต่รู้สึกตามเลยพยายามไม่มีอะไรที่ยากสำหรับพระเจ้า นี่เป็นอย่างนั้น พวกเราไม่รู้แล้วท่องจำ ท่องจำฮะ ผมก็คนเกาหลีมันร้องเพลงมากแล้วรู้สึกท่องจำมาก แม้แต่เพลงไทยมันท่องจำอยู่ ฮะไม่ต้องดู แม้แต่ดูแล้วก็ต้นนี่ดูแล้วปุ๊บดูดูแล้วปุ๊บ ต้องดูอย่างนั้น ไม่ใช่ดูแต่ละคำอย่างนี้แล้วมันเพลงนั้นมันมันเสียไปแล้ว นี่เป็นอย่างนั้นขอบคุณพระเจ้าอาจารย์ผมอิทธิพลจากอาจารย์สนเอ๊ะเอ๊ะเพลงนมัสการพระเจ้า อืม สุดท้าย ประการสุดท้าย เมื่อจบนะ เออเป็น ระดับมหาวิทยาลัยและเข้าไปที่เป็นโรงเรียนพระธรรมแท้ๆนะเอ็มดิปริญญาโทปริญญาโทบอกว่าสามปี ปริญญาโทสามปีเลยครับปกติแล้วปริญญาโทสองปีเท่านั้น แต่ว่าปริญญาโทของศาสนาจารย์นั้นต้องสามปี ฮะเป็นมันมัน กฎกฎหมายก็ดีหมอก็ดีเขาพอๆกับพวกเราเป็นอย่างนั้น เพราะว่าศาสนาจารย์เป็นหมอฝ่ายวิญญาณ ต้องเรียนมากกว่าเพื่อน นี่เป็นอย่างนี้ แต่ในประเทศไทยนั้นยังไม่ถึงระดับนั้นจนถึงปัจจุบันนี้ แต่หลายคนก็เรียนนะปริญญาโทก็มี ทั้งทั้งที่ไม่บังคับ น่าจะผู้รับใช้พระเจ้าเรียนเป็นอย่างนี้ ถ้าเรียนอย่างนี้แล้วถ้าเรามีคุณภาพสูง เมื่อเรารับใช้พระเจ้าในคริสตจักรคริสตจักรก็เกิดผล เกิดผล นะ อย่าคิดว่าพวกเราบนดอย พระชนไม่จำเป็น ไทยนั้นพวกเราไม่ไปสวรรค์หรือ <laughs> ไม่ไปสวรรค์หรือบนดอยพวกเรานั้นไม่จำเป็นไปสวรรค์สูงอยู่แล้วอย่างนี้หรืออย่าคิด อย่าคิด ที่โรงนี้เขาใช้ระบบอย่างไร เราก็ยังต้องคิดถึงเขา และพวกเราต้อง อะไรส่งเสริม คุณภาพเพิ่มเติมคุณภาพของเรามากอย่างนี้ถึงจะ ไม่ให้มีปัญหา วันนี้ผมเป็นพยาน เข้าโรงเรียนพระคริสต์แต่รู้สึกมีปัญหาแต่พระเจ้าแก้ปัญหาหนึ่งสองสามและมาจนถึงปัจจุบันนี้เป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่เป้าหมายสูงสุดที่พระเจ้าตั้งไว้ให้กับผมก็มารับใช้พระเจ้าอยู่ เวลานี้ผมคิดว่า เหมือนที่รับใช้พระเจ้าจะปิด <coughs> ประมาณสองปีอ่ะปิดได้บ้าง แต่เวลานี้ยัง มีเหลือ สร้างให้ผู้รับใช้พระเจ้าให้เป็นศาสนาจารย์ต่อไป ผู้ชนเขาอยากเอาจริงเอาจังเตรียมตัวผมช่วยอย่างเต็มที่ และให้เขาเป็นศาสนาจารย์และผมก็กลับไป คือเป็นเป้าหมายของผมเป็นอย่างนั้นเลย สำหรับอาจารย์อภนัทก็เป็นพอดีเป็นศาสนาจารย์แล้ว แต่สำหรับปีนี้ปลายปีนี้น่าจะเป็นมัคคณายกถาวรขึ้นมาใช่ไหม อาจจะประมาณ สองคนได้หรือเปล่าสามคนได้หรือเปล่านี่เป็นอย่างนั้น มัคคณายกนั้นแหละต้องรวมกับศิษยาภิบาลอย่างใกล้ชิด เป็นพวกเดียวกันนี่นะ ฮะให้เป็นสถาปนาเป็นมัคคณายกไม่ใช่เป็นทุกปีทำ นี่เป็นอย่างนั้น นะ ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานขอเรียนเชิญ อาจารย์อาภานำเราอธิษฐาน
Guiqlanq shar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan yagaq dawqkawq deuq dawqtawv-eu jir uiq taq nar ngaq mirtsaq khoertav daef daef ngae ymq nyani Aqda nawr jawr cawba naeq siq. Khoertaef maqngeur Aqda Miqyaer-anr bae ghoe nar maqtser maeqnya tsovnya ni khawf Aqda nawr jawr tsawrganr bifnaeq siq. Iqnan uiq taq lar yawqghaq nav yagaq lof-aer nuima khoer sardawq laf nae ir gar lar gar daef gar jawr gar nawr ghaq jawr nae sheuq-ir sheuqlar naeq siq. Ngaq-anr jav gar kakhof nya-eu Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr Aqda nawq-anr guiqlanq shar ma. Aqmeq.
อาเมน
Cardawq nuisiq jeq taq-iq aqkaq-eu nyiq yar, aqkaq-eu nyiq yar. Heubymr car nar ngar par paw nae aqkaq ki teu car nae arsaq saq ma. Aqkaq-eu nyiq yar taq-iq nuisiq jeq, หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด mawrjir nar tiqkawv tur jeq jeq. Taqlar deur car, taqlar deur taq พระเจ้า พระเยซูทรงนำเรา และประทานสามีให้เรา แต่ละท่านพระทัย พระโอสาที่ในใจ โอจุกุ
ที่ยอมเชื่อและพระธรรม
เชื่อและพระคำไม่มีทางอื่นเทียบทางพระเยซูโปรดให้คว สุขแก่ผู้เชื่อและพระคำมีเจอก็คือได้ ไม่มีเมื่อในจิตใจ เพราะ พระองค์ละลายไป ไม่ต้องกลัวเนื้อสดใส ไม่มีเมื่อเศร้าร้องไห้ ถ้าเราเมื่อเราเชื่อและพระคำเชื่อและพระคำไม่มีทางอื่นเทียมทาน พระเยซูโปรดให้ความสุขแก่ผู้เชื่อและพระคำ ถ้าเรามีความลำบากหรือจะมีความทุกข์ยากพระเยซูทรงช่วยให้ผมมาลาย ความที่เราทุกข์เหลือไป ไม่ต้องยาสาช้ำใจ พระองค์ช่วยผู้ที่เชื่อและพระคำเชื่อและพระคำไม่มีทางอื่นเทียมทาน พระเยซูโปรดให้ความสุขแก่ผู้เชื่อและพระคำ ความสัพพะอาเชื่อใจ จะนำพาเรามาทาง ให้เราจะเชื่อเชื่อตามพระไม่ได้ ให้ไปในเต็มใจไป ยินดีทางตามพระทัย ไม่ต้องกลัวผู้เชื่อและพระคำเชื่อและพระคำไม่มีทางอื่นเทียมทาน พระเยซูโปรดให้ความสุขแก่ผู้เชื่อและพระคำ ขอให้พระคุณของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักแห่งของพระเจ้าและความสนิทสนมซึ่งมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์จงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิดอาเมน ข้าคิดถึงพระวิหาร และแผ่นดินของพระองค์ และคริสตจักรพระองค์ทุกเวลาที่ซื้อมาโดยพระโลหิต เพื่อคริสตจักรของพระองค์ อธิษฐานด้วยน้ำตา ปรนนิบัติคริสตจักรของพระองค์โดยสุดชีวิตตลอดไป อาเมน นี่นายมาเพื่อเกิดสร้าง
ขอบคุณพระเจ้า อิมมานูเอล ครอบครัวเราเชื่อพระเยซู เท่านั้น ขอบคุณพระเจ้า สถิตอยู่ ด้วย มีความสุขและพระพรทุกวันทุกวัน
อาเมน อ่า นอกจากซากาสสามารถคนนี้ปากกาอาทิตย์หน้าอ่า อ่าหมอจะมาอ่าไม่น่าลอยนี่ชอบไปจอหมอพระราศีไม่น่าลาซาหมอเดียลาซาญาแต่อาทิตย์หน้ามาอ่าที่นี่ แล้วอ่าอาทิตย์หน้านี่อาจจะไปดิเช แล้วไปอ่าแต่ละอ่าอาทิตย์ไปเรื่อยๆไม่ใช่อ่า ผาบืออย่างเดียวก็เลยอาทิตย์แรกเท่านั้นที่มาทุกเดือน เพราะฉะนั้นผมก็